เพื่อนๆที่เลือกไพ่กลุ่มที่1นะคะ ลักษณะงานของ เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นงานที่เป็นกิจการของครอบครัว เพราะว่าลักษณะของ กุมารทองเนี่ยคือแบบว่า ถือถุงเงินถุงทองมาเลย น่าจะเป็นธุรกิจที่สืบทอดมาจาก พ่อแม่นะคะ หรือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวธุรกิจกงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วย เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องมีการแบบว่า คู่แข่งขัน อาจจะ ต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันนิดนึงด้วยนะคะ ด้วยความที่ ไพ่เมขลากับรามสูรเนี่ยเขาเป็นเรื่องของคู่ขัดแย้งก็จะต้องแบบ ไล่ล่ากันอยู่ตลอดเวลา บ่งบอกถึงว่า กิจการในครอบครัวหรือว่ากิจการที่คุณรับช่วงต่อมาเนี่ยค่ะ คือมันมี คู่แข่งค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันจะทำต่อไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะยังไงดีนะคะ แต่ว่า ไพ่ของพระอินทร์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ กิจการที่คุณสืบต่อมา หรือว่าที่กำลังคิดอยู่ในเวลานี้นะคะ ที่ตอนนี้มีปัญหาในอนาคตจะดีนะคะ ด้วยความที่ไพ่ของพระอินทร์เนี่ยเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของ เจ้าของธุรกิจกิจการ หรือว่าเป็นกิจการขนาดใหญ่ที่มีบริวาร มีลูกน้องเป็นจำนวนมากๆอะค่ะ สามารถเป็นกิจการที่เกี่ยวกับการเกษตรกรรมได้นะคะ เพราะว่า ถ้าคุณสงสัยว่ากิจการเนี้ย ในอนาคตจะเป็นยังไง นี่คือจะร่ำรวยนะคะ จะขยายกิจการออกไปได้อีกเยอะ แล้วก็จะ มีลูกน้องบริวารเป็นจำนวนมาก สามารถเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม หรือว่า คือมันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่อะ แม่หมอจินตนาการไม่ออก มันมีอะไรบ้างที่ใหญ่ มันเป็นโรงงาน หรือเป็น เลือกสวนไร่นาอะไรที่มีบริวาร มีลูกน้องเยอะๆอะค่ะ จะรุ่งเรืองมากนะคะ ในช่วงนี้ที่มันจะต้องแบบ มีคู่แข่งขันไม่ว่าจะเป็น แข่งขันกันทาง marketing หรือว่าจะเป็นแบบคู่แข่งตัวเป็นๆก็ได้นะคะ แบบว่า กิจการข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย คู่แข่งขันค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ในอนาคตจะดีค่ะ แล้วก็จะแบบดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งของไพ่พระอินทร์ที่บอกออกมานี่คือเป็นลักษณะของเจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ มันน่าจะเป็นกิจการน่าจะขนาดใหญ่มาตั้งแต่คุณเกิดแล้วแหละ เพราะว่าคุณคาบช้อนเงินช้อนทองออกมาเลยค่ะ กุมารทองถือถุงทองมาเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ในอนาคตก็คือจะดีนะคะ จะร่ำรวยมากค่ะดูพระอินทร์ท่านก็ทรงช้างมาแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดก็คือไม่ว่าปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นไปเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือ รวยจ้า ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่ในกลุ่มที่2นะคะ ไพ่ ทั้ง3ใบเนี่ยออกมาในโทนเดียวกันหมดเลย ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ งานที่คุณ มาถามเนี่ยค่ะด้วยความที่ เป็นไพ่ของพญายมราชเนี่ยนะคะเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมก็ หมายถึงว่าวาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์นะคะ คุณอาจจะถูก ยกเลิกงานหรือถ้าเป็นใน ลักษณะของเจ้าของกิจการก็คือธุรกิจเนี่ยมาในถึง มันล้มแล้วแหละธุรกิจเนี่ยมีปัญหาแน่นอนลักษณะนี้เพราะว่านี่คือวาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์นะคะซึ่ง แล้ว ความหมายก็คือมันจบและมันสิ้นสุด ปัญหานี้หนักหนาสาหัสนะคะ ถ้าเกิดใครมาถามถึงงานที่คุณกำลังทำอยู่ในแง่ของว่าคุณเป็น เจ้าของธุรกิจแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างไม่ว่าจะ บริหารแบบไปต่อไม่ได้หรือว่าเกิดภาระหนี้สินทาง ธุรกิจเนี่ยค่ะ คุณคิดจะประคับประคองต่อกำลังคิดว่า จะดำเนินงานต่อดีไหมคือจะประคับประคองไปต่อ เพราะว่าด้วยความที่ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายเนี่ยค่ะเป็นไพ่ของการขันอาสานะคะก็คือ พยายามจะ แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้อยู่นะคะ เหมือนคิดว่าจะจัดการปัญหาเหล่านี้ต่อได้หรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่ในแง่ของเจ้าของกิจการเนี่ยแล้วเป็น อาชีพก็จะเป็นทหารตำรวจหรือว่า คนในเครื่องแบบ งานที่จะต้องเสี่ยงภัยนะคะ คือถ้าเสี่ยงภัย ทำได้ดีคือถ้าขันอาสาค่ะทำได้ดีแล้วก็อาจจะมียศมีตำแหน่ง ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปนะคะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยคุณคิดว่าจะประคับประคองต่อหรือว่า ยังจะแบกภาระนี้ต่อไปนะคะทั้งที่ มันเป็นไพ่พญายมราชปรากฏขึ้นมาแล้วคือมันจบแล้วแต่ว่าคุณคิดอยากจะ ประคับประคองแล้วก็แบกรับปัญหาทุกอย่างเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันเป็นไพ่ของความอึดอัดขัดข้องใจอะนะคะ พรานบุญจับนางมโนราเนี่ย เขามีความลักษณะก็คือมัน ถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ ในแง่ของคดีความอาจจะถูก จับกุมคุมขังนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้ค่ะโดยความหมายของไพ่เนี่ย ความแสดงถึงความที่จะต้องถูกบังคับจิตใจ ถูกบังคับจิตใจหรือว่าทำอะไรที่ไม่อยากทำต่อให้ คุณ ประคับประคองงานนี้ต่อเนี่ยนะคุณก็จะทำด้วยความที่รู้สึกว่า มัน เหมือนถูกบังคับอะค่ะเหมือนถูกบังคับ หรือไม่มีอิสรภาพอะไรบางอย่างในการทำงานนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ไพ่ของพญายมราชเนี่ยคือเขาจะบอกเรื่องของว่ามันเป็นวาระสุดท้ายของ อะไรที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยอาจจะเป็นบริษัทที่เรา ประจำอยู่ก็ได้นะคะที่เราทำงานอยู่คือเขาอาจจะ lay off คุณออก แล้วคุณคิดว่าเอ๊ะจะอยู่ต่อดีไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า สุดท้ายค่ะมันจะมีถูกจำกัดอะไรบางอย่างอย่างเช่นถ้าอยู่ต่อนะ เงินเดือนลดลงนะหรือว่าจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่ คุณอาจจะไม่ชอบ หรือถ้าเป็นเหตุการณ์ของบริษัทที่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทเองนะคะคุณแบบ มันดิ่งหนักละคุณคิดว่าเอ๊ะคุณอาจจะอยากไป หาเงินมาเพื่อประคองบริษัทไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายเลยจริงๆเนี่ย อาจจะถูกจับกุมคุมขังได้นะคะ ไพ่ชุดนี้ค่อนข้าง สื่อมาทางนัยยะ ประมาณนี้ค่ะโทนของไพ่เนี่ยถ้าเกิด เป็นงานที่คุณถามหาอยู่ถ้าเกิดเรื่องราวมันตรงกับที่ผู้อ่านอ่านนะคะก็ ขอให้คุณตัดสินใจให้รอบคอบนะคะเพราะด้วยความที่ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะมันค่อนข้างเครียดวิตกกังวลแล้วก็ มันเป็นการจองจำนะคะอันนี้ต้อง ระมัดระวังในการตัดสินใจสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ประสบปัญหานี้อาจจะไปเลือก กองอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่3นะคะ ลักษณะงานที่ กลุ่มนี้เปิดได้เนี่ย ลักษณะงานเป็นงานที่ต้องเสียสละ งานที่ พระเกศมงคลนะคะเป็น งานการกุศลงานอะไรที่จะต้อง คุณอยู่ในงานที่ ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นแพทย์ เป็นหมอพยาบาลลักษณะอยู่ในวงราชการด้วยนะคะเป็นเหมือน งานของคุณต้องเป็นงานราชการแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยค่ะ บอกออกมาในโทนนี้เลยนะคะคุณเป็นไพ่ของ งาน อะไรอะนักสังคมสงเคราะห์มันเป็นราชการไหมอะงานอะไรที่ต้องช่วยเหลือคนนะคะอสม.หรือว่าแพทย์ชนบท เจ้าหน้าที่ อะไรอะพม.อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นแบบคนที่ ต้องให้ความรู้กับคนอื่นนะคะ แล้ว ตอนเนี้ยคุณก็ ชีวิตดีอะนะคะไม่ได้ลำบากอะไร แต่ถ้าเกิดจะมาถามว่า งานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นยังไงซึ่งไพ่ พระเทวฤาษีเนี่ยก็แสดงถึงความ อะไรคงแก่เรียนนะคะคือถ้ายิ่งอยู่นานไปลำดับของคุณก็จะขึ้นไปแบบว่า เป็นเขาเรียกตำแหน่งใหญ่โตในที่สุดนะคะไม่พอดี ผู้อ่านไม่ค่อยทราบในระบบราชการแต่ว่าด้วยโทนของไพ่เนี่ยเขาบอกมาชัดเจนเลยนะคะว่า คือถ้าคุณอยู่ในงานตรงนี้ต่อไปคืองานของคุณน่ะมันดีอยู่แล้วด้วยความที่เป็นพระเกศมงคลงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานลักษณะของการช่วยเหลือคนให้ความรู้งานที่ต้องเสียสละ อะไรบางอย่างในตัวเองอย่างเช่นสละเวลาสละเงินทอง การไปอย่างเป็นครูใช่ไหมคะก็ต้องเสียสละอดทนนะเพื่อที่จะสอนเด็กให้ได้ความรู้คืองานลักษณะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงาน ที่ช่วยเหลือคนนะคะคุณจะมี ดวง มีเทวดาคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่นะคะด้วยความที่เหมือนคุณสร้างบุญน่ะมันเป็นงานที่ต้องไปสร้างบุญต้องช่วยเหลือคนอื่นนะเพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะเป็น ก็จะมี พระเกศก็จะคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่อาจจะไม่ใช่พระเกศแต่ว่าเป็นเทวดาท่านอื่นนะคะจะคุ้มครองดวงชะตาของผู้ที่ทำงานในลักษณะของการช่วยเหลือเหมือนคุณช่วยเหลือคนอื่นนะเทวดาก็คุ้มครองเหมือนคนดีผีคุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ย คือคุณก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คือมันอาจจะไม่ได้แบบร่ำรวยในฉับพลันทันทีนะคะ แต่ว่า เทพศุกร์เนี่ยค่ะ เขาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว วัวเนี่ยเป็น สัญลักษณ์ของ ความอุดมสมบูรณ์ วัวเนี่ยเป็นพลังงานของ ทุ่งหญ้า พืชพันธุ์ธัญญาหาร เนื้อหนังของเขาเนี่ย คนก็ใช้กินใช้ห่ม เขาก็ยังใช้ เอามาทำประโยชน์ในการทำอาวุธทำอะไรนะคะ ซึ่ง ไพ่ของเทพศุกร์เนี่ย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็คืองานที่คุณทำอยู่เนี่ย ณ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็สุขสบายดี แล้วถ้าเกิดคุณทำต่อไปเรื่อยๆ คุณอาจจะอยากจะรู้ก็ได้นะว่าแบบถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจะเป็นยังไง ก็ คุณก็จะขึ้นไปถึง C อะไรอ่ะ C สุดท้ายอ่ะ <laughs> C เขามีกี่ C อ่ะ ราชการเขามีกี่ C นั่นแหละคุณตำแหน่งคุณใหญ่โตแน่นอน เพราะคุณดูสิ คุณดูพระพรหมฤาษีสิ ท่านนั่งนั่งนอนนอนเดินจงกรมฝึกตบะวิทยายุทธเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเก่งอยู่แล้วถูกไหมล่ะ นั่นหมายความว่า ตำแหน่งหน้าที่ที่คุณใฝ่ฝันนะคะ อาจจะไม่ได้ใฝ่ฝันก็ได้แต่ว่าก็มาตามสเต็ป เพราะว่าถ้าคุณอยู่ในสายงานนี้ต่อไปอ่ะก็คือ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มาตามลำดับเลยค่ะ ก็ ถือว่าเป็นงานที่มั่นคงเลยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายก็ อะไรอ่ะ พระเทวฤาษี ผลสุดท้ายก็พระเทวฤาษีมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาเป็นผู้อาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ที่ ถูกยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้วย ตามสถานภาพสังคมของคุณที่เป็นอยู่นะคะ ก็คือถ้าเป็นทหารตำรวจก็มีเหรียญติดยศติดบ่าอะไรกันไป แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็ขึ้นตำแหน่งไปเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ก็มี ได้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรกันไป ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเลยนะคะ ก็ ผู้อ่านก็แนะนำว่า ทำต่อไปเถิดจ้าก็ชีวิตก็ดูจะสบายดีนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ